สำหรับวันนี้จะเป็นนิทานเรื่องเล่าที่เป็นคติสอนใจ ก็ขอเรียนเชิญท่านที่เข้ามาแล้วติดตามให้จบเพราะว่าคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์กับท่านได้บ้าง และเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตได้ด้วยนะคะ วันนี้ขอนำเสนอเรื่องกลับไปเป็นอย่างเก่าก็ดีแล้ว ณ ลานวัดแห่งนั้นจะมีไก่ฝูงหนึ่งกำลังคุ้ยเขี่ยหาอาหารอย่างเพลิดเพลิน พร้อมกับไก่หนุ่มกำลังเกี่ยวพาราสี ไก่ตัวเมียอยู่บริเวณลานวัดแห่งนั้น และบริเวณใกล้แห่งนั้นก็จะมีเจ้ากบหนุ่มตัวหนึ่งแอบซุ่มมองอยู่ใต้ขอนไม้ด้วยความรู้สึกอิจฉาว่าแม่แม่เจ้าไก่หนุ่มตัวนี้รูปร่างสวยงามเสียจริงแถมมีความสามารถในการจีบสาวครั้งละหลายตัวอีกด้วยทำยังไงเนาะเราจะได้เกิดเป็นเจ้าไก่ตัวนี้เจ้าไก่หนุ่มตัวนั้นกำลังจีบสาวไก่อย่างเพลิดเพลินก็ไม่ได้สนใจอะไรและปรากฏว่าก็มีไก่ตัวหนึ่งเข้ามาจิกตีเจ้าไก่หนุ่มตัวนั้นสู้ไม่ได้ก็วิ่งหนีออกไปโอ้แหมแหมเราก็หลงคิดว่าไอ้ไก่ตัวนั้นมันรูปร่างสวยงามและเก่งกาจแต่ก็สู้ไอ้ไก่ตัวนี้ไม่ได้เพราะว่าไก่ตัวนี้มันเก่งกว่าแถมรูปร่างสวยงามอีกด้วยเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเรานั้นไม่อยากเป็นไก่ตัวแรกแล้วอยากจะเป็นไก่ตัวนี้เสียจริงทำยังไงกันเนาะ แล้วขณะที่ไก่กำลังกินข้าวอย่างเพลิดเพลินนั้นก็มีสุนัขตัวหนึ่งวิ่งมาไล่ขับไก่ทั้งฝูงไก่นั้นสู้สุนัขไม่ได้ก็วิ่งหนีกระเจิงออกไปกบเห็นสุนัขเก่งกว่าไก่ก็กลับใจอยากจะเป็นสุนัขอีกแล้ว โอ้แหมข้าก็หลงคิดว่าไก่ตัวนี้มันเก่งกว่าไก่ตัวนั้นที่ไหนได้ล่ะมันสู้หมาตัวนี้ก็ไม่ได้ข้าไม่อยากเป็นไก่แล้วเพราะว่าไก่เก่งสู้สุนัขไม่ได้ข้าอยากเป็นสุนัขทำยังไงกันเนาะข้าจะได้เป็นสุนัขตัวนี้หมาได้ไล่ขับไก่ฝูงนั้นออกไปแล้วก็เก็บกินข้าวที่ยังเหลืออยู่ขณะนั้นก็มีชายหนุ่มคนหนึ่งเดินเข้ามาหมาเห็นชายหนุ่มคนแปลกหน้าจึงเห่าออกไปเสียงดังรั่นชายหนุ่มคนนั้นก็ฉวยเอาไม้ไล่ตีสุนัขสุนัขร้องเอ็งเอ็งวิ่งหนีออกไปกบเห็นชายหนุ่มเก่งกว่าก็กลับใจอยากจะเป็นชายหนุ่มคนนั้นขึ้นมาบ้างโอ้แหมคนที่เก่งกว่าสุนัขก็มีหรือนี่ข้าไม่อยากเป็นสุนัขแล้วกลับใจอยากจะเป็นชายหนุ่มคนนี้เสียจริงพอดีวันนี้ผู้ใหญ่บ้านในหมู่บ้านนั้นมาเยี่ยมเจ้าอาวาสชายหนุ่มเมื่อเห็นผู้ใหญ่บ้านมาก็เดินตรงเข้าไปยกมือไหว้พร้อมทั้งทักทายปราศัยด้วยไมตรีกบเห็นเช่นนั้นก็คิดในใจว่าแม้เป็นผู้ใหญ่บ้านนั้นดีกว่าชายหนุ่มคนนี้ซะอีกเพราะว่ามีคนเคารพนบไหว้จึงกลับใจอยากจะเป็นผู้ใหญ่บ้านขึ้นมาบ้างโอ้แหมข้าก็นึกว่าไอ้คนนี้มันเก่งกาจสามารถไล่หมาออกไปได้แต่ที่ไหนได้ล่ะมันเห็นผู้ใหญ่บ้านมันกลับเคารพนบนอบทำยังไงเนาะข้าจะได้เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้างข้าไม่อยากเป็นไอ้คนหนุ่มคนนี้แล้วละเพราะว่าไอ้คนหนุ่มคนนี้มันสู้ผู้ใหญ่บ้านไม่ได้บังเอิญวันนั้นกำนันก็มาที่วัดด้วยเพื่อนิมนต์เจ้าวัดไปทำพิธีในงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่เมื่อชายหนุ่มกับผู้ใหญ่บ้านนั้นเห็นกำนันมา จึงพากันเข้าไปทำการคารวะโดยการยกมือไหว้ทั้งได้เชื้อเชิญกำนันขึ้นไปบนกุฏิเจ้าอาวาสกบเห็นดังนั้นแล้วก็คิดว่าเป็นกำนันนี่ดีเนาะเพราะว่าทั้งผู้ใหญ่บ้านและชายหนุ่มคนนั้นก็ทำการคารวะอีกด้วยจึงกลับใจอยากจะเป็นกำนันขึ้นมาบ้างอีกแล้วโอ้แหม่ข้าก็นึกว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านนั้นดีแล้วก็ยังมีคนที่ดีกว่าผู้ใหญ่บ้านเลยนี่ก็น่าจะเป็นกำนันแล้วละเพราะว่ากำนันนั้นทั้งผู้ใหญ่บ้านและชายหนุ่มคนนั้นมันก็ยกมือไหว้อีกด้วยข้านั้นไม่อยากเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วข้าอยากจะเป็นกำนันบ้างและขณะนั้นทุกคนกำลังนั่งรอเจ้าอาวาสอยู่ก็บังเอิญนายอำเภอออกตรวจตราราชการมาที่วัดจึงแวะมานมัสการเจ้าอาวาสทุกคนเมื่อเห็นนายอำเภอจึงลงมาต้อนรับขับสู้แล้วเชิญนายอำเภอขึ้นไปนั่งรอเจ้าอาวาสบนกุฏิพร้อมกับยกน้ำเย็นมาให้นายอำเภอดื่มอีกด้วยและนำผ้าเย็นมาให้ท่านนายอำเภอเช็ดหน้าเช็ดตาเพื่อคลายร้อนกบเห็นว่าการเป็นนายอำเภอนั้นยิ่งใหญ่เสียจริงก็อยากจะเป็นนายอำเภอขึ้นมั่งเพราะว่าเห็นแต่มีแต่คนพี่นอกพี่เทาจึงเปลี่ยนใจอยากจะเป็นนายอำเภอขึ้นมาทันทีโอ้แหมตอนแรกก็คิดว่ากำนันนั้นยิ่งใหญ่แล้วก็มีนายอำเภอยิ่งใหญ่กว่าหรือนี่ข้านั้นไม่อยากเป็นกำนันอีกแล้วข้าอยากจะเป็นนายอำเภอขึ้นมาบ้างทำยังไงเนาะข้าจะได้เป็นนายอำเภอเพราะว่ายิ่งใหญ่เสียจริงเจ้าวาดเมื่อรู้ว่านายอำเภอมาเยือนจึงออกมาพบนายอำเภอเข้าไปกราบนมัสการเจ้าวาดจากนั้นได้ลาจากไปกบเห็นนายอำเภอที่ตนคิดว่ายิ่งใหญ่แล้วยังต้องนอบน้อมกราบไหว้เจ้าวาดซึ่งเป็นพระจึงคิดว่าเป็นพระนั้นดีกว่าเป็นนายอำเภอเสียอีกโอ้แม่แม่ข้าก็นึกว่านายอำเภอนั้นยิ่งใหญ่แล้วแต่ทำไมต้องกราบไหว้เจ้าอาวาสแล้วข้านั้นกลับใจไม่อยากจะเป็นนายอำเภอเพราะว่านายอำเภอนั้นยิ่งใหญ่สู้พระไม่ได้ทำยังไงเนาะข้านั้นจะได้เป็นเจ้าวัดวัดนี้เจ้ากบหนุ่มกำลังคิดว่าอยากจะเป็นพระและเป็นเจ้าวาดวัดนี้ขึ้นมาบ้างก็พอดีมีแมลงวันตัวหนึ่งมาบินตอมเจ้าวาดองค์นั้นทำให้เจ้าวาดเกิดความรำคาญแล้วเดินหนีไปกบจึงคิดว่าแมลงวันนั้นเก่งกว่าพระเสียอีกจึงอยากจะเป็นแมลงวันขึ้นมาบ้างแล้วมันอะไรกันนี่ตอนแรกก็คิดว่าเป็นพระเป็นเจ้าวัดวัดนี้แล้วจะยิ่งใหญ่กว่านายอำเภอแต่ที่ไหนได้ล่ะเจ้าแมลงวันตัวนั้นกลับยิ่งใหญ่กว่าพระเสียอีกข้านั้นกลับใจแล้วไม่อยากเป็นพระแล้วก็ไม่อยากเป็นเจ้าวัดวัดนี้อีกแล้วข้าอยากจะเป็นแมลงวันตัวนั้นเจ้ากบที่มีจิตใจที่รังเลกำลังคิดว่าเป็นแมลงวันนั้นดีกว่าพระก็บังเอิญแมลงวันตัวนั้นมาเกาะที่จมูกของกบกบจึงแลบลิ้นตวัดเอาแมลงวันนั้นเข้าไปในปากของมันแล้วก็กลืนลงไปในท้องกบจึงรู้ว่าเป็นอะไรอะไรก็สู้เป็นตัวเราเองไม่ได้แล้วตกลงเป็นกบตามเดิมเสียดีกว่ามนุษย์เรานั้นมีความแตกต่างกันตั้งแต่ร่างกายอารมณ์และสังคมสติปัญญานะคะรูปร่างหน้าตานั้นขึ้นอยู่กับเชื้อชาติพันธุกรรมและสภาพแวดล้อม อารมณ์และความรู้สึกบุคคลแต่ละคนนั้นมีอารมณ์ต่างกัน เช่น บางคนมีอารมณ์ขัน บางคนมีอารมณ์เคร่งเครียด ฐานะทางเศรษฐกิจและสังคม ความแตกต่างทางด้านเศรษฐกิจและสังคมนั้น มีผลทำให้มนุษย์มีความแตกต่างกันทางด้านบุคลิกภาพ ความเป็นอยู่ คุณภาพชีวิต คนที่มีฐานะทางเศรษฐกิจต่ำนั้นอาจมีปัญหาทางด้านสุขภาพ ด้านอารมณ์ ตลอดจนเห็นคุณค่าของตนเองนั้นตกต่ำ ส่วนคนที่มีฐานะทางเศรษฐกิจและสังคมสูง อาจมีเพื่อนฝูงมาก สุขภาพกายดี แต่อาจมีปัญหาไปอย่างอื่นที่คนฐานะทางเศรษฐกิจต่ำไม่มี ฐานะทางเศรษฐกิจและสังคมนั้นเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้มนุษย์นั้นมีความแตกต่างกันออกไป สติปัญญาและความสามารถ ความแตกต่างของสติปัญญาและความสามารถนั้นขึ้นอยู่กับพันธุกรรมและการได้รับการศึกษาอบรม การมีสติปัญญาและความสามารถที่ต่างกันทำให้มนุษย์นั้นมีความแตกต่างกัน คนที่มีสติปัญญาและความสามารถสูง อาจแก้ปัญหาได้รวดเร็วกว่า ทำอะไรได้สำเร็จกว่า ส่วนคนที่มีสติปัญญาและความสามารถที่ต่ำจะแก้ปัญหาได้ช้า บางครั้งทำให้ชีวิตประสบความล้มเหลว หรือว่าประสบความสำเร็จได้น้อย เราจะเห็นได้ว่าปัจจัยสำคัญต่อการเป็นมนุษย์นั้นมาจากพันธุกรรมและสิ่งแวดล้อม และมนุษย์นั้นมีความแตกต่างกันในหลายมิติ ความเข้าใจถึงความแตกต่างของมนุษย์นั้นจะช่วยให้เข้าใจตนเองและผู้อื่น ซึ่งจะช่วยให้ดำรงอยู่ในสังคมมนุษย์ดำเนินไปได้โดยดี การเป็นตัวของตัวเองและการไม่พอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่นั้นเป็นทุกข์อย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นจงรู้จักความพอดีและภูมิใจในสิ่งที่ตนมีอยู่นะคะ ขอจบนิทานเรื่องเล่าที่เป็นคติสอนใจไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับแอดด้วย เพื่อที่ว่าจะไม่ได้พลาดเรื่องราวดีๆ มีสาระในครั้งต่อไป ขอกราบขอบพระคุณสำหรับทุกไลค์ ทุกแชร์ และทุกการติดตามที่อยู่ในช่องยูทูปวันใหม่เล่าเรื่อง รวมทั้งช่องยูทูปแขกน้อยบันดาลทรัพย์นะคะ ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ